ลูกโดดจริง คนแก่คนแก่อาหารเขายังมีพวกโต๊ะจีนกระทันบ่ทันกิน
มันมักเงิน
ตักใส่ซองไว้
ผมเนี่ย
เดี๋ยวพี่โนนยิ้มแล้วหนึ่งสองสาม ปั๊บเอาละ
โอ้เดี๋ยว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 มาลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปวัดนะครับโชเฟอร์ครับโชเฟอร์อินอินจะพาไปไหนครับผม น้องอินอินเลยอินจะพาขับรถนะลูกป้าอินอินครับอินจะไปไหนเอ่ยอินจะไปทำบุญนะครับเดี๋ยวไปที่วัดกับพี่เปรมกับแม่แล้วก็กับพ่อนะครับผมเดี๋ยวไปเลยไปดูกันเลยไหนพี่เปรมอยู่ไหนโดนพี่เปรม สนุกจังเลยอินจะไปแล้วเย้ ยิ้มเลย เอ้นี่ มา โอ้อ้าวเก่งเก่งเก่ง อะไรเมนูโอ้
อันนี้ต้องให้ผู้ที่แข็งแกร่งแล้วก็ผู้ที่ เอามาสองแผง ไปแล้วไปแล้วปล่อยปล่อยเลยนะ ไม่ร้องหรอกลูกร้องทำไม
คุณแม่คุณแม่ผู้มือนี้ มาโดยความเจตนาบอกค่อยๆเพิ่นกลับมา สายแม่เลี้ยงนะครับนี่ของกันนี่คือเพื่อนชุ่มเดียวกัน มาโดยความศรัทธากตัญญูต่อ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา วันจะศีลานิยาจามา วิสุงวิสุงรักขณาทายา อิ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
เอ่อ สอนได้เลย เมื่อไรพ่อ มาเขามาจากว่าเขาทุกคนแหละมา อยากที่เราเขามาหน่อย นั่งดูสมบัติหลายเลย อ้าวพนมมือ พนมมือก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาบาเนี่ยครับเขาเด้อต้องห้อง กัน
เล่นรับ อันนี้เอาไปข้างคุณพระเจ้า
ห้านะห้าสามนะว่ายับ
ยับไปมากประมาณนี้
เอาไว้แล้วแต่ว่ายับมาพี่ ยับไปทางพี่เลย ยับมาหากันนี่สามสาม เออสามห้าละสาม
พอจะสร้างนิดนึงนะวะอ่าหนึ่ง
วัชรพงศ์ บนหารหรือนายบน ลำดับกันไปมาเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่บรรดาคณะเจ้าภาพได้ ทำบุญอุทิศไปให้ในมื้อนี้ ย่ามเป็นลูกเขากับแม่ เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลาน ที่อาจารย์สุนทรคุณครูบุญโฮมบนหารพร้อม ลูกหลานพี่น้องสู่ผู้สู่คนได้ทำบุญอุทิศไปให้ความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติวิวัฒนมงคลตามเถิด เอาของน้ำพระพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา วาเท วา อา สุปฏิปันโน กัมปยา สาธุเทพเจ้าค่ะ